เรื่องสวรรค์สำหรับเรื่องสวรรค์คำว่า สวรรค์ แปลว่า เป็นที่ข้องเป็นที่ติดเป็นที่มีอารมณ์อันเลิศ สวรรค์เป็นโลกอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งบุคคลผู้ทำความดี จะพึงเข้าถึงในเวลาปัจจุบันและสิ้นชีวิตไปจากโลกนี้แล้ว โดยอาศัยทานและศีลเป็นเหตุ เรื่องที่จะเล่านี้เฉพาะสวรรค์หกชั้น ที่เป็นกามาพจรภูมิเท่านั้น จึงเรียกว่าชกามาพจรสวรรค์ สวรรค์ที่ท่องเที่ยวไปในกามหกชั้น คนได้ไปสู่สวรรค์เมื่อปัจจุบันและตายแล้ว ด้วยทานและศีลที่ทำไว้ดีแล้ว บุญที่ทำให้มนุษย์ไปจุติในสวรรค์คือ หนึ่ง บุญเกิดจากการให้ทาน สอง บุญเกิดจากการรักษาศีล สาม บุญเกิดจากการพัฒนาจิตใจและการอธิษฐานจิตที่เกิดจากการทำทานศีลพัฒนาจิตใจแล้วไปเกิดในสวรรค์ชั้นต่างๆ ในเรื่องเล่านี้เรื่องสวรรค์หกชั้นเท่านั้น เรื่องสวรรค์บุญกุศลของทานศีลพัฒนาจิตใจทำให้ไปจุติในสวรรค์ชั้นต่างๆที่เป็นความสุข เหนือกว่าความสุขในโลกมนุษย์มากไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้เลย บุคคลผู้เป็นบัณฑิตนั้นประพฤติสุจริตทางกายทางวาจาและทางใจแล้วย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ บุคคลเมื่อจะกล่าวถึงสุคติซึ่งเขาพูดหมายถึงสวรรค์นั้นเอง พึงกล่าวไว้ว่าเป็นสถานที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ โดยส่วนเดียวเพียงเท่านี้ แม้จะเปรียบอุปมาถึงความสุขในสวรรค์ก็ไม่ใช่จะทำได้ง่ายเลย ซึ่งเมื่อเทียบกับมนุษย์แล้ว เพราะบุญบารมีและสภาพความเป็นอยู่ของเทพยดาทุกองค์ล้วนแต่เป็นทิพย์ทั้งสิ้น เมื่อเกิดในสวรรค์ ก็เกิดผุดขึ้นทันทีมีรูปร่างใหญ่โตและสวยงามมากมีร่างหนุ่มสาวเหมือนอายุ สิบหก ปีสำหรับเทพธิดาและเหมือนอายุ ยี่สิบ ปีสำหรับเทพบุตร เมื่อเวลาตายหรือจุติก็ไม่ต้องทิ้งร่างซากศพไว้เหมือนมนุษย์ ร่างกายนั้นได้หายไปเลยไม่ต้องทุกข์ทรมานในเวลาตายอาหารการกินปราสาทที่อยู่เครื่องใช้พาหนะและอาภรณ์ เครื่องประดับต่างๆล้วนเป็นทิพย์เพราะเกิดจากอำนาจบุญของเทพอย่างนั้นๆในสวรรค์ทุกชั้นมีความสุขสนุกสบายไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่มีการฆ่าฟันทำร้ายกันไม่มีคุกไม่มีความยากจนซ้ำมีอายุยืนมากและจะยืนยิ่งขึ้นไปเมื่อเกิดในสวรรค์ชั้นสูงๆขึ้นไปเทวดาทุกท่านล้วนเสวยกามคุณทั้งห้าคือรูปรสกลิ่นเสียงและสัมผัสอันเป็นทิพย์ตามกุศลกรรมบุญบารมีที่ได้สร้างไว้ทำให้ไปเกิดในสวรรค์แต่ชั้น ได้แก่ หนึ่ง สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชมีท้าวจตุโลกบาลดูแลโลกทั้งหลายทั้งสี่ทิศคือเมื่อเป็นมนุษย์ทำบุญไม่ค่อยเป็นไม่รู้หลักการทำบุญและไม่ค่อยได้สั่งสมบุญนานๆทำครั้งหนึ่งเมื่อทำก็ทำไม่มากหรือทำบุญเอาคุณบุญที่ได้ก็ไม่บริสุทธิ์ไม่สมบูรณ์บาปในตัวก็มีอยู่แต่ว่าบุญมากกว่าเมื่อละโลกใจนึกถึงบุญก่อนก็ไปสวรรค์ชั้นนี้ สอง สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นที่อยู่ของพระอินทร์ผู้เป็นใหญ่กว่าเทวดาทั้งหลายคือเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ทำบุญเพราะเห็นว่าเป็นสิ่งดีงามเป็นสิ่งที่ควรทำกระทำแล้วก็สั่งสมบุญสั่งสมความดีมีคุณธรรมมีความละอายต่อบาปด้วยเมื่อละโลกก็จะไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ สาม สวรรค์ชั้นยามาซึ่งแปลว่าสวรรค์หรือแดนที่อยู่ของเทพผู้ปราศจากทุกข์ในสวรรค์ชั้นนี้ไม่มีดวงอาทิตย์ไม่มีดวงจันทร์คือเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ทำบุญเพราะอยากจะสืบทอดและรักษาประเพณีแห่งความดีงามนั้นไว้ทำนองว่าวงตระกูลสร้างสมความดีมาอย่างไรก็อยากจะรักษาประเพณีไว้หรือผู้หลักผู้ใหญ่สอนอย่างไรบรรพบุรุษทำมาอย่างไรก็ทำอย่างนั้นทำกันไปตามธรรมเนียมเมื่อละโลกแล้วส่วนใหญ่จะไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ สี่ สวรรค์ชั้นดุสิตแปลว่าแดนเป็นที่อยู่ของเทพผู้อยู่ยินดีอิ่มเอิบด้วยสิริสมบัติของตน คือเมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ทำบุญเพื่อปรารถนาสงเคราะห์โลกปรารถนาให้ชาวโลกมีความสุขมีความคิดที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่เพื่อตนเองอย่างเดียวแต่เพื่อสงเคราะห์โลกเพื่อมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยเมื่อละโลกแล้วก็จะไปสวรรค์ชั้นนี้ ห้า สวรรค์ชั้นนิมมารดีแปลว่าแดนเป็นที่อยู่ของผู้ยินดีในการเนรมิตคือเมื่อครั้งเป็นมนุษย์เห็นผู้อื่นทำบุญแล้วได้รับการยกย่องส่งเสริมจึงอยากจะทำบุญนั้นบ้างอยากจะเป็นอย่างนั้นบ้างเมื่อละโลกแล้วจะไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ หก สวรรค์ชั้นปรนิตโตสวัสดีแปลว่าแดนที่อยู่ของผู้มีอำนาจ ให้เป็นไปในสมบัติที่เนรมิตเองหรือผู้อื่นเป็นผู้เนรมิตให้เป็นเทพนครที่กว้างใหญ่มากและแบ่งเป็นสองแดนคือแดนเทพยดาและแดนมารคือเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ทำบุญด้วยความเลื่อมใสเคารพในทานทำแล้วมีความรู้สึกปลื้มใจทั้งหวังผลดีและไม่หวังผลในบุญที่ทำนั้นเมื่อละโลกและจะบังเกิดบนสวรรค์ชั้นนี้